หลักหรือแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัส ให้เราชาวพุทธนั้น ได้พึง ปฏิบัติ และ สำรวจตัวเอง อย่างสม่ำเสมอ คือ ทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ กฎเกณฑ์ของแต่ละสำนักแต่ละที่หรือแต่ละ ครูบาอาจารย์นั้น ท่านได้ มีกุศโลบายอย่างแยบคาย ในการที่จะ หวังให้ศิษย์นั้น ได้ประพฤติตนอยู่ใน หลักของศีลธรรม จริยธรรม และมีคุณธรรมเป็นเครื่องประดับตน ซึ่งข้อห้ามต่างๆนั้น ย่อมจะทำให้ส่งผลให้เรา ทั้งหลายที่มีรอยสัก อักขระเลขยันต์ ไม่ประพฤติชั่ว ไม่กระทำเลว ไม่กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทั้งต่อตนเองและสังคม หรือเบียดเบียนคนรอบข้าง อักขระเลขยันต์ เป็นหนึ่งในกำลังใจ ของคนที่ ยังดำเนินชีวิตอยู่ ในปัจจุบัน ซึ่ง เป็นการน้อมนำเอา อักขระ พุทธพจน์ บทบาลี หัวใจพระธรรมบทต่างๆหรือ แม้แต่รูปลักษณ์ของอากัปกิริยา ของเหล่าสัตว์ซึ่ง บางรูป สมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้เคยเสวยพระชาติเป็นพญาสัตว์นั้นๆดั่งในพระไตรปิฎกที่ได้ระบุไว้ใน ตำนาน พระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติเป็นต้น ผู้ที่มีรอยสักอักขระเลขยันต์แล้ว นอกจากจะ ประพฤติตนให้อยู่ในกฎเกณฑ์ ข้อปฏิบัติ ข้อห้ามแล้ว ควรที่จะ ทำการ สวดมนต์ ไหว้พระ รักษาศีล หรือเจริญภาวนา ตามโอกาส เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตน และ ทำให้รอยสักนั้นๆอยู่ กับผู้ที่มีศีล มีจิตที่ดี จึงจะทำให้ รอยสักนั้น มีพุทธคุณเข้มขลังเปรียบประดุจดัง เราเดินมาถือแก้วเปล่า และได้รับน้ำ จากครูบาอาจารย์อย่างเต็มแก้ว และเทินบนศีรษะ เราจะเดินยังไงไม่ให้น้ำนั้นหก นั่นก็เป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่ง ส่วนผู้ที่มีลักษณะของอาการปีติเกิดเนื่องจากของขึ้น สันนิษฐานว่าจิตใจของผู้นั้นมีความนอบน้อม โอนเอียง ยึดมั่น ในรูปรอยสักนั้น ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะให้เรานั้นมีสติ และสามารถควบคุมตนเอง มีสัมปชัญญะครบถ้วน เพื่อที่จะหาทางหนีหรือเอาตัวรอดในสถานะสภาวะการที่คับขันรู้ฉุกเฉินเป็นต้น ถ้ามัวแต่เป็นอากัปกิริยาสัตว์ต่างๆในขณะที่เกิดเหตุการณ์คับขันต่างๆ ก็คงจะไม่มีทางออกของปัญหานั้นๆเป็นแน่ ขนลุกชูชัน หรืออาการปิติเกิดขนลุกพองสยองเกล้า หรือน้ำตาไหลตัวสั่น เป็นอาการของผู้ที่ได้รับทราบรับรู้ถึงพลังจิตหรือพลังงานที่ครูบาอาจารย์นั้นได้อธิษฐานจิตลงไป ในรอยสักอักขระเลขยันต์นั้นๆ จึงขอฝากให้ทุกท่านที่มีรอยสักแล้ว อย่าให้เป็นหนังที่เปื้อนหมึกเสียอย่างเดียว ควรที่จะทำความดีรักษาศีลเจริญภาวนา ให้อยู่ในหลักของพระพุทธศาสนาอย่าหลีกหนี อย่าเห็นแต่เสียว่าเป็นความสวยงามที่เกิดจากรูปลักษณ์หรือรูปรอยที่เกิดจากการบรรจง ให้เกิดเป็นยันต์นั้นๆเป็นต้น มีคุณธรรมจริยธรรม มีเมตตานำแคล้วคลาดตาม ทำให้ชีวิตนั้นจะพบความเจริญรุ่งเรืองและอยู่เย็นเป็นสุข เมตตาดีที่สุดสำหรับครูบาอาจารย์หลายๆท่านนั้นมักจะเน้นเนื่องจากไปที่ไหนก็จะมีคนรัก ไม่มีคนเกลียด มีแต่คนให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีแต่ความกรุณาปราณีเป็นต้น แคล้วคลาดดีอย่างไร แคล้วคลาดไม่ถูกไม่โดน ไม่เจ็บตัว หลีกหนี หรือไม่เจอพบกัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุด